บทที่6หล่อน เล่าเรื่องงูให้ทุกคนฟังและสมิตากับคุณลุงหมอก็เล่าเรื่องของคิชฮันผู้พิชิตงูให้ฟังคิชฮันผู้มีแม่เป็นบีกุมหรือเจ้าหญิง กุหลาบมาฮาวควรจะเป็นของเขาถ้าไม่ถูกยึดไปเสียก่อนแล้วก็ อ๋อไฮโนลิชหัวเราะขึ้นมาอีก คุณป้าคงบอกหล่อนแล้วว่าวันนี้จะมีแขกมากินน้ำชาด้วย งั้นรูปนี้ ทำไมมีคนละจ๊ะ คิชฮันสิคะเยริสตอบทันทีเหมือนกัน อ้าวทำไมต้องเป็นคิชฮันบิดาหล่อนชักแปลกใจ สมิตาบอกว่าเขาไปที่นั่นบ่อยๆสิคะพ่อเขาคงจะเสียดายปราสาทสีชมพูลูกก็เลยวาดตัวเขาลงไปที่นั่นให้เขาเป็นเจ้าของปราสาทแต่ในรูปก็ยังดีจริงไหมคะพ่อขา อ้าวแล้วทำไมต้องเป็นตอนกลางคืน คราวนี้มารดาหล่อนเป็นคนซักไซ้บ้าง ทั้งป้าและลุงพลอยแย้มยิ้มต่างคนต่างรู้จักหล่อนเป็นอันดีทีเดียวแหละว่าแม่ตัวน้อยนี้มีจินตนาการกว้างไกลเสียเหลือแล้ว ฝันของหล่อนนั้นเหลือที่ใครจะนึกวาดได้เหมือนฝันที่ออกมาเป็นภาพเป็นสีสันหาใช่ตัวอักษรไม่ กลางคืนสิคะอะไรอะไรก็จะได้เป็นจริงพวกนางฟ้าก็ลุกมาเต้นระบำมาเสกอะไรต่อมิอะไรกันตอนกลางคืนนี้ไม่ใช่หรือคะ อะไรอะไรก็สวยไปหมดใต้แสงดวงดาวใต้แสงจันทร์อะไรอะไรก็วิเศษไปหมดใต้แสงดาวคืนนี้นางฟ้ามาเสกให้คิชฮันเป็นเจ้าของกุหลาบมาฮาวเจ้าของชั่วคราวพอชื่นใจนะคะ อือหือ ไฮนริชอุทานอย่างเหลือจะเชื่อ ผู้พิชิตงูในกระท่อมดินของคนครัวมีท่าทางว่าจะกลายเป็นพระเอกของเอียริสไปเสียแล้วละซี บ่ายนี้ออกมากินน้ำชาด้วยกันซีเขาชวนหล่อนอย่างนึกเอ็นดูจับใจเชียวละ เมื่อเห็นหล่อนลงมือลงไม้วาดภาพดอกไอริสสีน้ำเงินลงที่มุมภาพแล้วประดิษฐ์ตัวอักษรไอ ขนาดตัวเขื่องไว้ที่นั่น แม่เป็นคนบอกหล่อนว่าเอียริสนั้นออกสำเนียงเยอรมันก็จริงหากเมื่อเขียนและออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษก็จะได้ความหมายเพราะพริ้งนักว่าดอกไอริสแสนสวยที่บานรับฤดูใบไม้ผลิก่อนใครเพื่อนก่อนทิวลิปก่อนแดฟโฟดิลและก่อนไลแลกซ์เป็นเวลานาน ตั้งแต่นั้นมาภาพวาดของเอียริสจึงปรากฏดอกเอียริสสีน้ำเงินคู่กับอักษรไอที่มุมภาพเสมอมา เป็นความคิดที่เขาพอใจไม่น้อยเลย ทั้งพอใจและเอ็นดูเป็นที่สุด พ่อแม่ คุณป้า คุณลุง นั่งลงที่โต๊ะอาหารกลางวันกันแล้ว ยังอีกหลายชั่วโมงกว่าจะถึงเวลาน้ำชา แต่เอียริสก็ตื่นเต้นซะจนกินอะไรไม่ลง พ่อแม่และคุณลุงกลับไปที่คลินิกแล้ว หล่อนจึงช่วยคุณป้าจัดโต๊ะน้ำชาสำหรับตอนบ่าย วันนี้คุณป้าลงมือผสมแป้งทำขนมเค้กอันโต เค้กรสวานิลา มีครีมสีขาวฉาบข้างนอก แล้วคุณป้ายังผสมครีมเป็นสีต่างๆ แล้วไม่ช้าไม่นานบนครีมแต่งหน้าเค้กขาวๆนั้น ก็มีดอกไม้ใบไม้ สีต่างๆ เลื้อยพันไปมา น่าดู น่ากินไม่น้อยเลย นางมานจู คนครัวช่วยทำแซนด์วิชไส้ไก่ และคุณป้าก็เปิดขนมหวานจากกล่องใบใหม่ ขนมพวกนี้เป็นคุกกี้เนย หวานอร่อย ส่งมาจากอังกฤษ คุณป้าให้ญาติพี่น้องทางอังกฤษส่งของกินมาตุนไว้ทีละมากๆ ของพวกนี้ใช้เวลาเดินทางไม่น้อย เพราะมาทางเรือ นอกจากของกินแล้วยังมีเสื้อผ้า เครื่องแต่งตัว รองเท้า หมวก คุณป้าแต่งสลับกันกับสารีพื้นเมือง เอียริสคิดว่าคุณป้าดูสวยเสมอ ไม่ว่าจะแต่งแบบไหนก็ตาม ใจหล่อนจริงๆนั้นรักการแต่งตัวแบบพื้นเมืองเสียจริงๆ สารีของผู้หญิงที่นี่สวยงามจับใจเอียริส สารีทอด้วยไหมสอดลายทองระยับ สีผ้าไหมแต่ละผืนก็สวยราวสีลูกกวาด สดใส สว่างไสวไม่ผิดเพี้ยนจากจานสีของหล่อนเลยสักนิดเดียว เพราะอย่างนี้แหละ หล่อนจึงอยากจะเห็นคุณป้าในสารีพื้นเมืองมากกว่าอะไรทั้งหมด นี่ถ้าหล่อนโตเป็นสาวเต็มตัว เอียริสก็คงจะมีผ้าไหมทอสอดสลับด้วยไหมเงิน ไหมทอง ผ้าที่มีลายวิจิตรพิสดาร น่าตื่นตาตื่นใจเป็นที่สุด มากมายหลายสิบชิ้น แล้วหล่อนก็จะต้องมีเพื่อนมากๆ จะได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์ จะได้จัดงานจัดการ แล้วแต่งสารีสวยๆ ได้บ่อยขึ้นนะสิ อะไรเสียอีก แต่วันนี้บ่ายวันนี้ เอียริสไม่ได้บอกให้พี่เลี้ยงแต่งตัวหล่อนด้วยชุดพื้นเมืองหรอก หล่อนเพิ่งจะได้รับกระโปรงชุดใหม่จากญาติๆของแม่ที่ส่งมาจากอังกฤษ สารีจึงพักไว้ก่อน กระโปรงสีขาวมีลูกไม้ฟู่ฟ้าเต็มตัวที่เมื่อขึ้นมาอยู่บนร่างบอบบางของหล่อนแล้ว ใครๆก็ชมว่าเหมาะเจาะเสียเหลือแล้ว คนผอมๆบางๆเท่านั้นถึงจะสวมกระโปรงที่ติดลูกไม้ฟู่ฟ้าได้สะสวย พี่จะชวนคิชฮันเล่นอะไรคะ หล่อนตั้งคำถามกับพี่ชาย ก็ถามเขาตามอายุและประสบการณ์ของหล่อนนั่นเลย ไฮนริชหัวเราะ เขากำลังหยิบอัลบั้มใส่รูปออกจากลิ้นชักโต๊ะทำงานของพ่อ คำถามของเอียริสทำให้ต้องหัวเราะออกมาเลย โอ้โหยชวนเล่นอะไรกันเล่า เขาทำเสียงหยอกเอินกับน้องสาว ยายหนู คิชฮันกับพี่น่ะ ไม่ใช่เด็กตัวกระเปียกอย่างหนูนะจ๊ะ จะได้กะการเล่นอะไรแบบเด็กๆ เอียริสเงยหน้าขึ้นมองพี่ชาย จริงสินะ หล่อนก็ลืมเสียสนิทสนมทีเดียวแหละ พี่จะให้เขาดูรูป ไฮนูริชบอกน้องสาว คุณลุงบอกว่าเขาจะไปเข้าแฮโร่ที่นั่น แล้วจะเลยเข้ามหาวิทยาลัยเคมบริดจ์กับพี่ไง ถ้าอย่างนั้นเขาก็จะอยู่โรงเรียนเดียวกับพี่สิคะ งั้นสิ เขาพยักหน้างึกงึก อาวุโสน้อยกว่าเท่านั้น เรื่องโรงเรียนแฮโร่นี่ต้องพูดกันยาวเหยียดเชียวละ ยาวแค่ไหนคะ เอียริสสงสัย ไฮนูริชทำหน้าเคร่ง ยาวมาก เขาบอกหล่อน บางทีเขาอาจจะต้องเป็นแฟก แฟกอะไรคะ เดี๋ยวก็รู้ คอยฟังเวลาพี่พูดกับเขาสินะ นี่ก็จะหยิบรูปให้เขาดู เขาจะได้รู้ว่านักเรียนแฮโร่น่ะ เขาจะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวยังไง ไฮนริชกล่าวอย่างภูมิใจ ถึงยังไงยังไง โรงเรียนแฮโร่ก็ใหญ่ยิ่งพอๆกับอีตันนั่นแหละ แล้วเขาผู้ซึ่งได้รับและเข้าเรียนที่นั่นตั้งแต่เยาว์วัยก็สมควรจะภูมิใจ นอกจากว่าเขาจะเข้าไปเรียนใน Upper School ไฮนริชกล่าวต่อไป เขาขี้เกียจจะอธิบายถึงระบบการเรียนของแฮโร่ให้เด็กหญิงตัวเล็กๆอย่างเอียริสฟัง ที่โน่นกับที่นี่ไม่เหมือนกัน เขาจะต้องปรับตัวมากๆเลย เขาพึมพำ พลางก็นึกถึงเด็กหนุ่มคนนั้นไปพลางๆ เราเองก็เถอะอีกไม่กี่ปีก็จะต้องกลับไปเหมือนกันแล้วนา ใครบอก เอียริสไม่เคยเห็นเมืองอังกฤษหรือเยอรมัน ไม่เคยรู้จักเมืองทั้งสอง ตลอดชีวิตของหล่อน อินเดียคือถิ่นที่อยู่ ที่เกิด ที่อาศัย หล่อนคุ้นกับอากาศ ความเป็นอยู่และอาหารการกิน ตลอดจนขนบธรรมเนียมและประเพณี แม้แต่ภาษาอูดู หล่อนก็พูดได้คล่องแคล่วพอๆกับภาษาอังกฤษนั่นเลย ความจริงที่ว่าหล่อนจะต้องไปจากที่นี่ในวันหนึ่งข้างหน้า จึงไม่ใช่เรื่องสนุกนัก คนที่รักใคร่ใกล้ชิดล้วนอยู่ที่นี่ทั้งสิ้น คุณลุงอูมา คุณป้าแอนนา รามู สุนัขพื้นเมือง ทามู แมวตัวโปรด สมิตา พี่เลี้ยง ราโย มาโนหะ บาเนีย คนขับรถ พวกคนใช้ ถ้าไปที่นู่น คงเหล่านี้คงไม่ตามไปด้วยหรอก น้องจะอยู่ที่นี่ หล่อนบอกเขาด้วยเสียงคืนๆเชียวแหละ ไม่ได้ พ่อกับแม่ตกลงกันนานแล้วว่าพอหนูโต พอจะเข้าโรงเรียนแล้วก็ พ่อกับแม่จะกลับไปอังกฤษหรือเยอรมันก็ยังไม่รู้ แต่เรื่องจะส่งหนูไปเข้าโรงเรียนประจำน่ะ คงไม่ทำแน่ๆ หนูเป็นเด็กผู้หญิง พ่อกับแม่จะต้องคอยดูแลใกล้ชิดกว่า ไฮนริชพูดตามที่เขาได้ยินพ่อกับแม่คุยกัน เอียริสไม่อยากคุยกับพี่ชายอีกแล้ว หล่อนไม่อยากได้ยินเรื่องที่ตัวเองจะต้องย้ายไปจากอินเดียอีกเลย สมิตามองหน้าคุณหนูของแกอย่างเอ็นดู แกเองก็ไม่อยากนึกถึงวันที่หล่อนจะต้องไปจากที่นี่เลย การที่ได้ดูแลฟูมฟักหล่อนมาตั้งแต่แรกเกิดนั้น พันผูกแกกับเด็กหญิงน้อยๆคนนี้ไว้อย่างแนบแน่นทีเดียวแหละ โต๊ะน้ำชาถูกจัดพร้อมแล้ว แต่มีเก้าอี้เพิ่มขึ้นมาอีก2ที่ แทนที่จะเป็นที่เดียวอย่างกะไว้ เอียริสว่าจะไม่ถาม แต่แล้วก็อดใจไม่ได้ แม่กลับมาถึงบ้านพร้อมพ่อพอดีเสียด้วย คุณลุงเชิญใครมาอีกเลยคะ แม่ขา หล่อนเรียบเรียบเคียงเคียงถามมารดา หลังจากเดินวนเวียนรอบโต๊ะน้ำชา นับที่นั่งของทุกคนจนแน่ใจว่าไม่พลาด เพื่อนของพ่อจ้ะ เขาเป็นเลขานุการโทประจำสถานทูตอเมริกันที่นี่ยังไงจ๊ะ คุณมาชีแมนนึกออกไหม ค่ะ เอียริสจำเพื่อนของพ่อคนนั้นได้ดี เมื่อถึงเวลาน้ำชา เขาคนนี้ก็มาถึงก่อนคิชฮันเสียอีก พ่อและเขาจับมือเขย่าแรงๆ แล้วยังสวมกอดกันนิ่งนาน อย่างดีอกดีใจ ท่ามกลางสายตายิ้มๆของคุณลุง คุณป้าและแม่ ไหน เด็กๆโตกันมากไหมนี่ เขาหันมาจับมือเอียริส แล้วเลยจุมพิตที่หน้าผากหล่อนเบาๆ จำอาได้หรือเปล่า มาชีแมนเป็นอเมริกันร่างสูงใหญ่ เอียริสจำได้ว่าพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าบรรพบุรุษทางแม่ของเขาเป็นญาติกับบรรพบุรุษของพ่อ แต่ครอบครัวนั้นโยกย้ายไปตั้งหลักแหล่งในอเมริกานานแล้ว และมาชีแมนก็ไปเกิดที่นั่นกลายเป็นคนอเมริกันเต็มตัว อเมริกันเชื้อสายเยอรมัน พ่อกับเขาพบกันในเยอรมันเมื่อต่างฝ่ายยังเด็ก และครอบครัวของมาชีแมนเดินทางกลับไปเที่ยวยุโรป เขากับพ่อจึงเท่ากับเป็นญาติกันนั่นเอง บ๊อบเพิ่งมารับตำแหน่งเลขานุการโทที่นี่ พ่อบอกทุกคน ผมอยากไปเมืองจีนมากกว่า เขาพูดเสียงแจ่มใส บางที บางทีนะครับ ผมอาจจะได้ไปที่นั่นไม่นานเกินรอ คุณลุงผมเป็นมิชชันนารีอยู่ที่นั่น ก็มีอยู่คนหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่ที่นั่นเลย ลูกเมียไม่ได้กลับไปอเมริกาเป็นสิบสิบปีแล้วล่ะครับ เราจะมีแขกเพิ่มอีกคน เอียริสได้ยินคุณลุงบอกให้เขารู้ คุณจำเบกุมปากีชาที่ฮันสุเล่าให้ฟังได้ไหมครับ ครับ มาชีแมนรับคำ เขากำลังศึกษาเรื่องจักรวรรดิของราชวงศ์โมกูล อยู่ที่เดียวกันไม่ว่าจะเป็นบาบูอักบา หรือว่าโอรังเซบ ราชอาณาจักรของกษัตริย์โมกุลแต่ละองค์แผ่ขยายไปไม่เท่ากัน ผมกำลังเที่ยวดูโบราณสถานเมืองต่างๆที่พวกโมกุลเคยใช้เป็นสนามรบ เขาคุยอย่างสบายอกสบายใจ ดี คุณลุงอูมาแย้มยิ้ม วันนี้คุณจะได้พบหน่อเนื้อ ผมหมายความอย่างที่พูดจริงๆนา เด็กคนนี้เป็นลูกของเจ้าหญิง เบกุมปากีชา ทรงเป็นเหลนของบาฮาดูชาที่สอง ดีจริง มาชีแมนชอบอกชอบใจ พวกนี้เป็นอารยันแท้ๆ ที่ผมคิดว่าสวยงามมาก ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ หน้าตาสวย เราเชิญเขามาคุยกับ ไฮนูริชค่ะ ป้าเล่าขานขึ้นอีกคน คุณหมอบอกว่าเบกุมทรงมีรับสั่งว่าจะส่งลูกชายเข้าไปเรียนที่โรงเรียนแฮโร่ฉันก็เลยเชิญเขามากินน้ำชาด้วยกันวันนี้จะได้รู้จักกันไว้ เอียริสนั่งลงที่โต๊ะน้ำชาเล็ก คุณป้าและแม่จัดให้เด็กๆนั่งแยกมาตามลำพัง โต๊ะน้ำชาของผู้ใหญ่อยู่ไม่ไกลกันนักและขนมของว่างก็มิได้ด้อยกว่ากันจนนิดเดียว เห็นจะมาแล้วล่ะค่ะคุณป้าลุกขึ้นเมื่อรถสีดำกลางเก่ากลางใหม่วิ่งเข้ามาจอด คนขับลงมาเปิดประตูตามหน้าที่แล้วเอียริสก็เห็นเขาเต็มตา ผู้พิชิตงูในกระท่อมดินของนางมานจูคนครัวไม่ได้มามือเปล่าแต่เขาประคองชามใบเขืองที่เป็นทองเหลืองเงาวับมาด้วย วันนี้เขาแต่งเนื้อแต่งตัวแบบพื้นเมืองเต็มที่เครื่องแต่งตัวที่ทำให้เขาดูภาคภูมิสวยงามสมชาติกำเนิดเสียเหลือเกินในความรู้สึกของเอียริสหล่อนจับตามองเขาแทบไม่กระพริบเชียวแหละ